โอเคครับผมก็ กราบสวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับแม่วันนี้ก็อยู่กับเฮียสองอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง เฮียสองสล็อตซิ่ง เอ็กซ์ หนึ่งครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Wild Bounty Showdown อีกเช่นเคยนะครับไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สองทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆเลยแล้วกันนะ โอเค วันนี้เรามารีวิว Wild Bounty กันอีกสักรอบนะครับแหมวันนี้มาด้วยทุนห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้เฮียจะเล่นสูตรไหนนะครับฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เฮียกันด้วย โอเค วันนี้เรามาเล่นหนึ่งสามหนึ่งกันดีกว่าเพื่อนไป รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ ช่วงนี้เฮียอ่านแบบเรียวๆเลยนะครับผมในมือถือเลยนะ โอเคสวยครับ ดอกแรกก็มาดีเลยนะเพื่อนนะขออนุญาตดื่มน้ำอมฤตรอเลยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้เฮียย้ายมาอยู่กับน้องเหมียวแล้วนะ บอกตรงว่า ได้สล็อตจนลืมพี่จิ๋มแล้วนะครับผมแต่ก็ยังอยู่กับพี่จิ๋มเหมือนเดิมนะแต่ เฮียก็ไม่ได้ไปหาพี่จิ๋มบ่อยแล้วนะครับก็ เอะอะก็อ้างไปคุยงานนะครับโอ้ยสวยช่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 วย scatter มาไวเกินหมุนสามทีนี่ scatter โผล่มาเฉยเลยครับเพื่อนๆแม่ ฝากเพื่อนๆนี่เป็นกำลังใจให้เฮียมีชีวิตรอดต่อไปด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับผมไปเล่นกันต่อเลยดีกว่า นิ่งเก็บครับเพื่อน วันนี้ทุนห้าร้อยนะ อืม สวยครับ เบลบาทเนี่ยเอาจริงเนี่ยเฮียเน้นล้างนะครับไม่ได้ กะว่าจะแตกหรืออะไรนะ เอ้าไม่แตกจริงด้วยนะ เอาเมื่อกี้ไม่เห็นเงินข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียปรับให้นะเดี๋ยวสักครู่นะ หน้าจอมันเต็มเต็มนะ เข้าอีกแล้วเหรอ เกินไปมุ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับเพื่อนเข้าอีกแล้วอ่ะ โอ้โหเกินไปมุ้ยนะครับ อือหือ เกินไปหรือเปล่าครับ โอเคสวยครับ ไป เออ เข้าดีเกิน นี่แค่ล้างนะเนี่ย เข้าขนาดนี้เลยครับเพื่อน เข้าฟรีเกมสองรอบแต่ไม่จ่ายนะครับ เพื่อ โอ้โห เจ็ดบาท เข้ามาหาสิแตกอะ ไม่ฝั่งไม่ฝั่งนี้ ไอ้โออิชิ เฮ้ย เข้าอีกแล้วอ่ะ ว่าไม่จ่ายเหมือนเดิม โอ้โห เข้าดีมากเลยนะเพื่อนๆนะ เออ ไหลมาแจกหน่อยดี เมื่อกี้ไม่จ่ายเลยนะครับ จ่ายเจ็ดบาทเอง ฮัลโหล โอเค ฟรีในฟรีมา scatter มา โหลดมา แหม ไม่เข้าว่ะ สวย อือหือ โอเค บวกมายี่สิบห้าบาทเพื่อ เฮ้ย เบ็ดละบาทเข้าดีจังวะ โอเค เดี๋ยวเฮียไปที่เบ็ดสามก่อนนะ ลองสูตรหนึ่งสามหนึ่งนะครับ สวยครับ อือหือ เออ โอ้โห นิ่งกิบ น้ำมาริแกหมดครับผม โอเค เดี๋ยวเราปรับเป็นบาทกันเลยเพื่อน ถ้าเป็นบาทนี้แตกนะครับ ก็สวนได้เลยนะ ถือว่าเข้าสูตรนะครับ ไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่สองกันด้วยนะ จะได้ทำคลิปดีๆงี้ออกมาเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไป วนไป เออ สวยสวย สวยสวยเออมาดิ เออมา แตกไวก็มา โอเคครับแบบนี้ก็ปรับเบ็ดขึ้นได้เลยนะครับ เอฟ ซี แหมไหลมาเป็นน้ำแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดตีนนะครับสุดจัดประหลัดบอกเออเออได้มาอีกสองร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเฮียปรับเบ็ดขึ้นเลยดีกว่านะครับ ไปที่ เบ็ดละสิบบาทก่อนเลย แล้วก็ท่องครับนะโม พุ่นนะผมไปครับ ขอให้ได้รถมา scatter มา scatter มาแล้วมาแล้วยังไงยังไงดอกนี้ยังไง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  เรียบร้อยโอ้โหเลยสัตว์เอ้ยเย็ดแหมหัวดอนี่อีเปรตคาร์บอย โอ้โห นิดเดียวเพื่อน เมื่อกี้ผมเกือบเข้า free game ตั้งแต่ดอกแรกเออมา สวยงามพระรามแปดนะผมอือหือโก เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ มา มา อยากแตกก็แตกมา อยากแตกแตกมาเลย โอ้โห แม่งลีลาว่ะเพื่อนแม่งลีลาว่ะ เรียบร้อยโอเคครับผมมาแห่กว่าจะมาได้ ขอแบบกำไรนิดเดียวพอนะกำไรสักสามพันเฮียเลิกเลย เอาจริงถ้าเข้า free game ดอกนี้บวกก็เลิกเลยนะครับเพราะว่าได้แล้วก็ถอนนะ เล่นได้ให้รีบถอนนะครับผม มันก่อนนะมีคนบอกเฮียว่าเฮ้ยเฮียครับเฮียเฮียครับผม ขอให้เฮียปั้นหน่อยได้ไหม ผมแตกสามแสนแล้วมีคนบิดผมครับเว็บมันบิดผม ก็บอกแล้วว่าเล่นนะ ที่ไหนมันก็จ่ายได้เหมือนกันแหละแต่เวลาเนี่ยถามว่าแตกเยอะเนี่ยมันจ่ายจริงหรือเปล่านะครับ บอกแล้วที่เฮียเล่นเนี่ยไม่มีบิดนะ ถ้าบิดคงไม่แนะนำนะครับ แต่จริงๆก็ไม่แนะนำให้ใครเล่นหรือทำตามเลยนะดูความบันเทิงดีกว่านะครับแต่ถ้าอยากจอยกันก็เข้ากลุ่มมาก็ได้โอเคดอกนี้วายสวยเต็มแผงเออวายมา อือหือช็อตนี้วายเต็มๆครับอืมได้มาอีกพันบาท วายเต็มๆไปเมื่อกี้ โอเค บวกมา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ กำไรแล้ววันนี้ สองพัน เลิกดีกว่านะครับ พอได้ค่าเบียร์สิงห์หนึ่งรังนะก็ได้หลายรังอยู่นะ สองรังนะครับ แล้วก็มิเซอร์เพิ่มเติมกับ Regency อีกนิดหน่อย โอ้ยพูด พูดเล่าออก เอ่อ รายการนี้เดี๋ยวโดนนะ โอเคเพื่อน ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่สอง แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากจริงที่ติดตามกันมา ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกการ Subscribe นะครับ จาก สองหมื่น จะ เอ่อ ช่อง เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย ก็จะ ห้าพัน ซับแล้วนะ ใกล้แล้วนะ แล้วก็ ช่องหลักก็ จะ สองหมื่น ซับแล้ว ต้องขอบคุณมากจริงๆครับ ที่การทุกการติดตามนะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนจริงๆแล้วกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมนะครับ ทุนน้อยๆ ต้องพี่สองเท่านั้นนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับ